และการท่องเที่ยวลาวเตรียมได้รับผลกระทบ
นะครับ มื้อนี้ก็สิออกมา เว้าเรื่อง คนลาวเพิ่น หมิ่นสถาบันแล้วก็ ด่าคนไทย เพิ่นก็ คือ เพิ่นมีความเครียดแค้นอีหยังให้กับ บ้านเมืองของคนไทยผมก็อายุถึงขนาดนี้แล้วผมก็ยังรับบ่ได้ที่ ออกมาเว้า หมิ่นสถาบันของพระมหากษัตริย์ ของคนไทยเนาะครับ มื้อนี้ ช่องเกษตรดงลาน ก็เป็นวิธีช่องนี้ก็เป็นวิธีของชาวบ้านของชาวตำบลดงลานเฮาแล้วก็ ในการทำการเกษตร ต่างๆ นะครับ ในการทำการเกษตรต่างๆแล้วก็ผสมผสานแน่ก็ ผมก็ ในการท่องเที่ยวเนี่ยไปวัดไปวาเนี่ยผมอายุปูนนี้แล้วเนาะครับ ก็เลยมา เห็นคลิปหนึ่งของเพิ่นเป็นนั่นรปภ.ของเป็นยามนั่นล่ะ เพิ่นก็ออกมาด่าคนไทยคือเพิ่นก็คือสิบ่พอใจอีหยังกับ ที่เพิ่นผ่านมา อันนี้ก็เข้าใจอยู่ นะครับแต่ว่าก็เพิ่นก็ด่าก็คือบ่ ด่าอัน ส่วนบุคคลของผู้นั้น นะครับ ส่วนบุคคลของผู้นั้นแต่ว่าเพิ่นคือมาด่าแบบภาพรวมไป แต่ว่าอันนี้ก็ คือออกมา ผมก็อีกผู้หนึ่งที่ออกมาปกป้อง คือพระมหากษัตริย์ไทยเฮาเนาะครับที่เฮาเคารพ เทิดทูน ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮามาเฮาก็นับถือพระองค์ท่าน นะครับแต่ว่ามีบุคคล คันเขาเอิ้นว่าต่างด้าวจังซี่ก็ คือพากัน คือเครียดหลายแท้คือว่าต่างด้าวนี่มันก็บ่แม่นว่า เพิ่นมาเฮ็ดงานในไทยเฮาเนี่ยก็ ว่าต่างด้าวเฮาก็มีความมันเว้าไปจังซี่มันเป็นกฎหมายออกมา คือเฮาอันพวกยุโรปเฮาก็เอิ้นฝรั่ง สหรัฐอเมริกาเยอรมันอีหยังต่างๆแคนาดาพวก อังกฤษฟินแลนด์นี่ก็คือเฮา เอิ้นนี่ก็เอิ้นฝรั่งเอิ้นภาพรวม บ่แม่นว่าสิ เฉพาะ ว่า คือในส่วนตัวนี้ก็คือพวก อันนี้ก็คือ เฮาก็เอิ้นต่างด้าว เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานนำไทเฮา สมมุติว่าอัน เพิ่นอัน ฝรั่งมาตั้งบริษัทให้คนไทยไปเฮ็ดงานนำบ้านเฮาจั่งซี้ก็คือ เฮาก็เอิ้นเจ้านาย แม่นบ่ครับ เฮาก็เอิ้นเจ้านายเจ้านายเฮาคือเฮาให้เกียรติเพิ่นนะเพราะว่าเฮา มารับจ้างเพิ่นแต่ว่า อันนั้นก็บ่เป็นหยังคือมา เบิ่งว่าของ คนไทยเฮาเนี่ย คือเฮา บุญบารมีของพระมหากษัตริย์เฮานี่เฮามาจนซุมื้อนี้ก็คือเพิ่น ปกป้องเพิ่น อันนี้ให้เฮานี่ เคารพ แล้วก็นับถือเพิ่น แม้นกฎหมายบอกเฮาก็นับถือเพิ่นอยู่แล้วนั่นนะ เนาะครับแม่นบ่ พวกแรงงานต่างชาติเข้ามาในไทยจังซี้ อย่าพากัน คือเครียดให้ผู้ใดก็คือไปเว้ากับผู้นั้นอย่ามาตีภาพรวมเบิด อันนี้ผม ในความคิดเห็นของผมดอกครับ อย่ามาตีภาพรวมเบิด พูดไปฮอด หมิ่นสถาบันของไทยเฮาพุ่นแหม อันนี้ก็คือรับบ่ได้รับบ่ได้แท้ ต้อง เอามาลงโทษดำเนินคดีเลยอันสำหรับอันรปภ. เอิ้นง่ายๆคือตามภาษาบ้านเฮาก็คือเอิ้นยามนั่นแหละครับ เนี่ยอยู่ประเทศลาวเนี่ยเพิ่นออกมาเว้าแต่ว่าเพิ่นสิเครียดแค้นแต่ว่ากะสิเอาให้เบิ่งว่าเพิ่นสิเว้า อีหยังแน่ เนาะครับ เดี๋ยวผมสิเอาให้ เบิ่งแป๊บนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาเพิ่น เว้าแบบใดก็ได้
สุดกลาง ออกมาอัดคลิปปากดีเว้าให้คนไทย
ครับ
และพาดพิงถึงสถาบันเบื้องสูงของไทย โดยสาเหตุที่หนุ่มลาวออกมาเว้าแบบนั้นก็เพราะว่าในช่วงนี้เพิ่นนี่เห็นคลิปนักท่องเที่ยวไทยออกมาจ่มว่าถูกตำรวจลาวปรับไหมออกมาเป็นประจำ ก็เลยเฮ็ดให้หนุ่มลาวคนนี้เดือด และมีการออกมาอัดคลิปเว้าให้คนไทยและมีการใช้ถ้อยคำที่บ่เหมาะสมหลายคำเลย เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปของมันกันก่อน แล้วจึงมาเว้ากันต่อ
เนาะสบายเนาะขอถามเนาะ บัดทีคนลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะไปถูกกฎหมายไปผิดกฎหมายก็ถูกจับถูกปรับใหม่ บัดที่คนไทยมาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวมาเที่ยวอยู่ลาวคือว่า ถูกจับคือว่าสิตายเขา บัดที่สูเฮ็ดซุมกูนี่เฮ็ดได้เนาะบัด กูเฮ็ดสูแล้วสูสิตายเนาะไทยเนาะ บักห่าเสี่ยโอมันบ่บอกคนละเมืองมันได้บ่บ่บอกลูกบอกหลานมันได้บ่
คุณเบิ่งดูครับฟังเด้อ โอ้รับบ่ได้เลยครับ
กูเห็นหน้าไทยกูอยากเตะสองตีนเลยเว้ย
คุณน่ะรับบ่ได้เลยเนี่ย
ขี้ซ้อตอแหล
นั่น
ออกข่าวยามใดว่า แต่คนลาวบ่ดีสูดีหลายแท้บ่ สูอย่าให้กูเห็นหน้าเด้อคนไทยกูจับเตะพัดเกิบเลย เว้าให้แต่ประเทศนั้นเว้าให้แต่ประเทศนี้ โคตรพ่อโคตรแม่สูนี่
คุณน่ะโอ้ด่าครับ
ອັນນັ້ນກໍເປັນຄລິບຂອງໜຸ່ມລາວທີ່ວ່າອອກມາດ່າຄົນ ໄທເນາະ ເຊິ່ງກໍຂໍ ຂອບໃຈຄລິບວິດີໂອຈາກຊ່ອງ YouTube ມຸມມອງເພື່ອນບ້ານນຳ ລິງຕົ້ນສະບັບຢູ່ໃນຄຳອະທິບາຍຂອງ ຄລິບນີ້ ເລີຍ
ครับ เอา คือ ครับ ก็คือให้ฟังแค่นี้แหละ
ແລະ ກ່ຽວກັບ ຄລິບ ໜຸ່ມລາວຄົນ ດັ່ງກ່າວນັ້ນ ສິ່ງ ທີ່ຈະໄດ້ ຮັບຜົນກະທົບ
นะครับ เดี๋ยวผมก็ที่ขอ อธิบายอีก
ການທ່ອງທ່ຽວລາວ ເພາະໜຸ່ມລາວໄດ້ມີການຂົ່ມຂູ່ຄົນໄທ ວ່າຖ້າຄົນໄທມາທ່ຽວປະເທດລາວ
โอ้รู้สึกว่า อ่อนใจ <laughs> อ่อนใจกับคำเว้าที่ <coughs> ผมก็ได้เบิ่ง หลายๆ ช่องหลายๆ ช่องทางนำกัน ก็คือบ่สมควรสิออกมาเว้าดอก อันนี้กับ ระหว่าง งานนี่ก็คือระหว่างประเทศ พุ่นนี้ ประเทศไทยเฮาเนี่ย คันไปเที่ยวลาว ก็พยายามเบิ่งบุคคลคนนี้เขาสิทำร้ายร่างกาย ดีบ่ดีมันมีมีดมันสิปาดคอเฮาทิ่มพุ่นนี้ครับ พยายาม หลีกเลี่ยง นะครับเนาะ โอ้เป็นตา แต่ว่าก็ รับบ่ได้ก็คือมาบินหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเฮานี่แหละ ผมก็ จักสิว่าจั่งใดคือ เป็นการสื่อสารไปให้พี่ให้น้อง อีกผู้ที่เพิ่นได้รับ ชม ช่องเกษตรดงลานคือ มีแนวความคิดเห็นแนวใด เนาะครับ คือ ผมว่าก็คือคนไทยทุกคนก็คือ รับบ่ได้ดอกคำพูด คำของอัน หนุ่มรปภ.คนนี้ก็ได้ ผมมาอายุป่านนี้ผมก็บ่ได้ยินคำที่ว่าที่มาหมิ่นสถาบันคักปานนี้นะ ผมก็ยังเทิดทูนบูชาในหลวงตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนมาฮอดรัชกาลที่ 10 ผมบูชาเทิดทูนท่านเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ยังมีบุคคลที่ก็ว่าให้ว่าต่างด้าวไป คือต่างด้าวไป คือคันเฮาว่าต่างด้าวจั่งซี้เพิ่นก็เครียดหลาย ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเฮา แต่ว่าก็ผู้ดีก็หลายครับ 80-90 เปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ ผู้ดีนะ ผู้บ่ดีก็คือแค่ 1 เปอร์เซ็นต์ 2 เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ก็บ่แตกต่างกับคนไทยเฮา คนไทยเฮาก็คือผู้ดีก็หลาย ผู้บ่ดีก็มีส่วนน้อย อันนี้การรับชมรับฟังในช่องเกษตรดงลานก็พยายามคิดพิจารณาให้ตรึกตรองให้ดีนะครับ คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้ ขอสวัสดีครับ